Good morning, everyone. Welcome back to English Online Class. สวัสดีค่ะนักเรียน มาคุณครูมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะคะนักเรียน แต่เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยคงยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดอยู่ที่ตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้คุณครูไม่ได้มอบหมายงานให้ทำในแบบฝึกหัดแน่นอน วันนี้เราจะมาเรียนโดยใช้หนังสือ Class Book กันนะคะ Class Book. Open your class book to page twenty-five twenty-five. นักเรียนเปิดหนังสือวางไว้ด้วยนะคะ ประกอบความเข้าใจ อยู่ในหัวข้อนี้ค่ะ suffix. Look at working with words ตรงหัวข้อสีน้ำเงินนะคะ ในหนังสือของนักเรียน working with words อืม suffix คืออะไร นักเรียนเห็นหัวข้อนี้ไหมคะ มันจะแทรกอยู่ในหนังสือของนักเรียนแค่นิดเดียวเท่านั้น มันจะแทรกอยู่ในหนังสือของนักเรียนแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ suffix คราวที่แล้วในบทที่หนึ่งกับสองเนี่ย เราเจออะไรมาคะ prefix ใช่ไหม prefix คืออะไรแล้ว prefix คือคำที่วางไว้ข้างหน้า แล้วทำให้ความหมายของคำนั้น มันเปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามนะคะ prefix ที่เราเรียนมาก็จะเป็น im in un dis ที่แปลว่าไม่นะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนเป็น suffix suffix ซึ่งเราจะเรียนแค่ตัวเดียว suffix ตัวเดียวที่เราจะเรียนค่ะ มาดูหลักการใช้มันก่อน มารู้จัก suffix อีกสักนิดนึงนะคะ suffix ก็คือจะตรงข้ามกับ prefix ค่ะ prefix วางไว้ข้างหน้าใช่ไหม prefix วางไว้ข้างหน้า ดังนั้น suffix วางไว้ข้างหลังค่ะ suffix วางไว้ข้างหลัง suffix หมายถึงส่วนที่เราเอาไปวางไว้หลังคำศัพท์ แล้วทำให้ความหมายชัดเจนขึ้น ความหมายไม่ได้เปลี่ยนตรงกันข้ามนะคะนักเรียน ความหมายมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ part of speech หน้าที่ของคำนั้นมันเปลี่ยนไปค่ะ อ่า ถ้า prefix เนี่ยมันจะเปลี่ยนความหมายเป็นตรงกันข้ามใช่ไหม แต่ suffix ไม่ได้เปลี่ยนความหมาย มันจะยิ่งทำให้ความหมายเดิมเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือหน้าที่ของคำ part of speech นั่นเองค่ะจำ part of speech ได้ใช่ไหม พวก noun pronoun อะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนอ่ะมาดูทีละชนิดก่อนละกันนะ ก่อนจะไปรู้จัก suffix ที่เราใช้ในเล่มนี้นะคะ แบบแรก noun suffixes เป็น suffix ที่เติมแล้วเปลี่ยนให้คำนั้นกลายเป็นคำนาม แบบที่สองก็ตามชื่อมันเลยค่ะ adjective suffixes คือคำ suffix ที่เอาไปเติมท้ายคำแล้วทำให้คำนั้นกลายเป็นคำคุณศัพท์ แบบที่สาม verb suffixes ก็ตามตัวเลยก็คือเอาไปเติมท้ายคำแล้วคำนั้นก็จะเปลี่ยนกลายเป็นคำกริยา ค่อนข้างเยอะนะคะ แบบที่ สี่ ก็คือ adverb suffixes ก็คือเอาไปเติมท้ายคำปุ๊บคำนั้นเปลี่ยนเป็นคำกริยาวิเศษ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ตัวที่เราจะใช้เรียนก็คือ ous ค่ะ ous ใช่ไหม ตัวอักษร สาม ตัวนี้เป็น suffix ค่ะ เป็น suffix เราจะเอาไปเติมท้ายคำ โดยทำหน้าที่เปลี่ยนคำนามให้กลายเป็น adjective ค่ะ หน้าที่ของ ous อยู่ในหมวดไหน adjective suffixes นั่นเองค่ะ อยู่ในหมวดที่เอาไปเติมท้ายคำนาม แล้วคำนามคำนั้นจะเปลี่ยนหน้าที่ไปไม่กลายเป็นคำนามแล้วนะ กลายไปเป็น adjective แทน พอเติม ous เข้าไปนักเรียนเห็น ous นักเรียนรู้ไว้เลยนะคะว่าเป็น adjectives adjective we add the suffix ous to some nouns to make adjectives ใช่ไหม เราเติม ous เพื่อทำให้คำนามนั้นกลายเป็น adjective ถ้าคำนามนั้นเติม ous เติมได้เลย แบบที่หนึ่งนะ คำนามทั่วไปเราเติม ous ท้ายคำนามตัวนั้นได้เลยทั่วๆไปอย่างเช่นคำในหนังสือของนักเรียนที่ให้มาค่ะคำอะไรเอ่ยคำนี้ค่ะคำนี้ทุกคนเห็นบ่อยเลย danger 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 แปลว่าอันตราย อันตราย เป็นคำนามเนาะ danger แปลว่าอันตราย ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามอยู่ค่ะตอนนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนเติม ous เข้ามา ท้ายคำเลยนะ เติม ous เข้าไปเฉยๆเลย อ่านว่า dangerous dangerous ความหมายก็ยังคงเขาความหมายเดิมใช่ไหมคะ แปลว่าเป็นอันตราย มันจะเน้นมากขึ้น เป็นอันตราย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไร part of speech danger อันตรายทำหน้าที่เป็นคำนาม แต่ dangerous เป็น adjective เป็น adjective โอเค ต่อไปอีกคำหนึ่งคำนามทั่วๆไปเติม ous ท้ายคำได้เลย อย่างเช่นคำนี้ค่ะ poison p o I S O N poison แปลว่าอะไร พิษ พิษนั่นเองค่ะ ตามภาพที่ครูใส่ประกอบมาใช่ไหมพิษเขาเรียกว่า poison ถ้าใครเล่นเกมก็จะเจอคำนี้บ่อยๆนะคะ เวลาเรียนเติมก็เติม ous เข้าไปด้านหลังได้เลย poisonous poisonous มันจะอ่านคล้ายๆสระอะไร กึ่งๆ เนาะ ไม่เหมือนสระในภาษาไทยไงคุณครูเรียกไม่ถูก poisonous จะเป็นสระ เอ ก็ไม่เชิง สระเอก็ไม่เชิงนะคะ poisonous แปลว่ามีพิษ มีพิษ จากคำนามเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วคะตอนนี้ เป็น adjectives เป็น adjective อ่ะมีอีกคำหนึ่งในหนังสือมีไหมอ่ะมีอีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้ hazard hazard จะออกเป็นสระเออนะท้ายคำ hazard แปลว่าอันตรายเหมือนกันค่ะ danger ก็อันตราย hazard ก็อันตราย แต่เป็นความอันตรายที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะคะ ถ้า hazard เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อแบบสุขภาพแบบทางทางชีวภาพ
อ่ะ danger เนี่ยจะให้ความหมายที่ค่อนข้างจะกว้างกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันอันตรายที่มันแบบเฉพาะเจาะจงกว่าก็จะใช้ hazard โอเค
เติมอะไรเข้าไปได้เลย เติม O U S เข้าไปได้เลย hazardous hazardous จากอันตรายก็จะแปลว่าเป็นอันตราย มันเน้นมากขึ้นแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็แค่เปลี่ยนจากคำนามเป็น adjectives ค่ะโอเคได้ไหมสามคำนี้จำหมดไหม ต่อไปแบบที่สองค่ะ แบบแรกนี่คือทั่วไปเราเติม O U S ได้เลย แบบที่สองคือ When the noun ends in e, we remove the e and add O U S ทำยังไงแบบที่สองก็ตามที่ในหนังสือเขียนไว้นะคะ ถ้าคำนามคำนั้นมันลงท้ายด้วยตัว e เรา remove e ออกไปก่อนค่ะ เราตัดตัว e ทิ้งไปเลย แล้วเราก็ค่อยใส่ O U S ถ้ามันลงท้ายด้วยตัว e นะ ถ้าคำนามคำนั้นลงท้ายด้วย e นักเรียนต้องตัด e ออกก่อนจะเติม O U S อ่ะคำที่หนังสือให้มามีแค่สองคำค่ะ หนังสือให้มาสองคำนะคะคำว่าอะไรเอ่ยคำนี้เจอบ่อยมากใช่ไหมคะ fame F A M E fame fame แปลว่าชื่อเสียงค่ะทำหน้าที่เป็นคำนามอยู่ตอนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็นคำนี้ค่ะ famous ใช่ไหม famous มาจากคำว่า fame ค่ะนักเรียนเจอบ่อยใช่ไหม famous มาจากคำว่า fame ค่ะ มาจากคำว่า fame ที่ตัด e ทิ้งค่ะ ตัด e ทิ้งแล้วค่อยเติม O U S เข้าไป ดังนั้นจึงอ่านว่า famous ถ้านักเรียนไม่ตัดตัว e ทิ้งเนี่ย มันจะอ่านว่ายังไง มันจะอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ นักเรียนตัด e ทิ้งแล้วก็จะอ่านเชื่อมเสียงค่ะ คำนั้นลงท้ายด้วยเสียงตัว m มันก็จะเชื่อมไปว่า famous famous แปลว่ามีชื่อเสียง เป็นคำ adjective เป็นคุณศัพท์ ต่อไปอีกคำหนึ่งในหนังสือของนักเรียนค่ะทาดาอ่าคำนี้คำที่นักเรียนเจอบ่อยแล้วใช้บ่อยอีกแล้วค่ะ adventure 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 แปลว่าการผจญภัยนะคะ การผจญภัย วิธีทำให้มันกลายเป็น adjective ก็ตัด e ทิ้งค่ะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วยตัว e ตัด e ทิ้งไปแล้วก็ค่อยใส่ O U S adventurous เสียงเชื่อม นักเรียนเริ่มจะฟังการอ่าน O U S ออกไหม มันจะเชื่อมกับเสียงท้ายของคำนั้นค่ะ มันลงท้ายด้วยเสียงตัว R ใช่ไหม r r adventurous r adventurous ก็คืออย่างผจญภัยเป็นคำ adjective จำได้ไหมจำคำคำศัพท์นี้ได้ยังสองคำไปต่อนะคะ อันนี้คือแบบที่สองนะ ถ้าคำนามนั้นลงท้ายด้วยตัว e ตัด e ทิ้งแล้วค่อยเติม O U S แบบที่สามอ่ะจริงๆคุณต้องเปลี่ยนเป็นเลขสองนะทุกคนจริงๆคุณต้องเปลี่ยนเลขสองต่อไปแบบที่สามค่ะ วิธีการที่สามที่ในหนังสือเขียนไว้ทำยังไง When the noun ends in y, we change y to an I and add O U S ก็คือถ้าคำนามคำนั้นมัน ลงท้ายด้วย Y แบบที่สามถ้าคำนามคำนั้นลงท้ายด้วยตัว y ให้นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม ous จริงๆ หลักการนี้มันคล้ายๆ กับวิธีการอื่นๆ ใน tense ต่างๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเห็น y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es เห็น y แล้วเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม ed อะไรพวกนี้ค่ะ จะเหมือนเหมือนกันก็คือ ถ้านักเรียนเห็น y แล้วต้องการเติม ous เข้าไปนะ เปลี่ยน y เป็น i ค่ะ แล้วค่อยเติม ous คำนามคำไหนที่ลงท้ายด้วยตัว y บ้าง ในหนังสือให้มาคำเดียวค่ะ แต่คุณของครูเพิ่มมาให้อีกคำแล้วกันนะ คำนี้ค่ะ luxury luxury เคยเห็นไหม luxury ก็คือความหรูหรา luxury ความหรูหรา เป็นคำนามนะคะ ลงท้ายด้วยตัว y ด้วย ถ้านักเรียนจะเปลี่ยนจากคำนามเป็น adjective นักเรียนเติม ous เข้าไปได้เลยไหม ไม่ได้ นักเรียนเปลี่ยนร่าง y ก่อนค่ะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ous เข้ามา luxurious luxurious ก็คือแปลว่าอย่างหรูหรา ความหมายไม่เปลี่ยนแค่เน้นมากยิ่งขึ้น ยังคงเค้าความเดิมก็คือหรูหราอยู่ แต่เปลี่ยนจาก noun เป็น adjective ต่อไปคำในหนังสือของนักเรียนค่ะ คือคำนี้ แล้วก็นักเรียนก็เจอคำนี้ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งด้วย fury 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 แปลว่าความโกรธ เป็นคำนามใช่ไหมคำนามมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าความ เห็นไหม ความ ความอะไรต่างๆแหละ fury ความโกรธ และทำให้มันกลายเป็น adjective โดยการเปลี่ยน y เป็น i เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ous เข้าไป furious furious วิธีการอ่านอ่านยังไง เหมือนอ่ะมันออกเป็นเสียงสระเอียใช่ไหม furious อะเอาลองพูด rius แบบเร็วๆดู furious พอพูดไปเร็วๆ มันก็จะกลายเป็น มันจะไปอัตโนมัตินะคะ furious คำนี้คุณครูบอกว่านักเรียนเคยได้ยินในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องอะไร นักเรียนได้ยินจากภาพยนตร์เรื่อง
Fast and Furious.
Fast and Furious.
อ่า ใช่แล้ว Fast and Furious Furious เป็นคำ adjective แปลว่า อย่างโกรธจัด หรืออีกคำหนึ่งก็คือแปลว่าแบบบ้าระห่ำอะค่ะ บ้าระห่ำเออ มันก็เลยเป็นชื่อหนัง Fast and Furious ใช่ไหม เร็วแรงทะลุนรกแบบเร็วแบบบ้าระห่ำเลยนะคะ Furious อ่าได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันสักเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย วันนี้ต้อนรับการใช้โปรแกรมตัวใหม่ใช่ไหมอ่ะอาจจะไม่ได้มอบหมายงานให้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้คำศัพท์เหล่านี้กันสักนิดหน่อย Look at part four. Look at part four in your class book. อ่ะ part ที่สี่ค่ะ เหมือนกับในหนังสือของนักเรียน แต่ว่าคุณครูใช้วิธีการพิมพ์แทนที่จะถ่ายรูปมันมาเนาะ แทนที่จะเอารูปมา Read and circle. Read and circle. part ที่สี่ค่ะ อยู่ใต้ในหนังสือของนักเรียนนั่นแหละ part ที่สี่เหมือนกันเลย นักเรียนดูโจทย์เหมือนกันเป๊ะๆค่ะ เขาบอกให้เราอ่านแล้วก็วงกลมคำตอบค่ะ คุณครูให้นักเรียนทำห้าข้อห้านาทีห้าข้อห้านาทีค่ะ โอเค สิบโมงยี่สิบสองตรงเป๊ะเป๊ะแล้วนะคะ เป๊ะเป๊ะแล้วนะคะ พร้อมหรือยังที่จะมาเฉลยกัน เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรียกอาสาสมัคร ถ้าไม่มีอาสาสมัครก็สุ่มละกัน random นะคะ ข้อแรกในในหนังสือเฉลยมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วในหนังสือเฉลยคำว่า furious อย่างนี้ค่ะ <laughs> My mom was furious when I broke the window. ข้อนี้เขาเฉลย furious เพราะว่าอะไรคะ ถ้านักเรียนไม่แปลความหมาย นักเรียนใช้วิธีการดูตำแหน่งการวางเหมือนที่คุณครูบอกก็คือ ถ้ามี verb to be อยู่ หลัง verb to be ต้องเป็น adjective verb to be คุณครูหาเจอแล้วนะ verb to be ในข้อนี้คือ นี่ค่ะ was was เป็น verb to be ค่ะอ่าเช่นเดียวกับ is am are นะคะ is am are was were เป็น verb to be ใช่ไหม หลังเจ้าตัวพวกนี้ต้องตามด้วย adjective ดังนั้นคุณครูจึงตอบคำว่า furious นะคะ เพราะว่ามันเป็น adjective ไง My mom was furious แม่ของฉันเนี่ยโกรธจัด โกรธมากอะค่ะ โกรธมากๆเลย ตอนที่ฉันเนี่ยทำหน้าต่างพัง แม่โกรธมาก ต่อไปข้อที่สองมีอาสาสมัครไหมคะ กดหน้าหัวใจร้องไห้มาก็ได้อะกดอะไรมาก็ได้เร็ว มีอะไรให้กดบ้าง มีหัวใจให้กดไหมอ๋อ มีกดส่งหัวใจมาก็ได้ค่ะ ถ้าใครจะอาสาตอบข้อสองนะคะ มีวิสุทธ์วิภาพรนะคะให้เพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนชื่อเล่นว่าอะไรเอ่ย อ๋อ ไมตี้ ไมตี้ใช่ไหมอ๋อวิสุทธ์ไมตี้ โอเค ไมตี้เขียนหนังสือสวยๆหน่อยนะครับลูก ครูกำลังตกใจลายมือไมตี้เลย คุณครูเพิ่งรู้ว่าวิสุทธ์คือไมตี้นะคะ อ่ะ มา ข้อสองค่ะให้ไมตี้เป็นคนเฉลยนะคะ เปิดไมค์ตอบได้เลย เดี๋ยวคุณครูวงกลมให้ก็ได้
I'm not interested in famous. I don't want the world to know who I am.
อืม เพื่อนตอบคำว่าอะไรคะทุกคน ถ้าทุกคนได้ยิน เพื่อนตอบคำว่า famous เพื่อนตอบ famous นี่ แต่คุณครูยังไม่วงกลมให้นะ เพราะว่าอะไรเรามาเฉลยกันก่อนนะคะ I'm not interested in นักเรียนสังเกต keyword ที่ช่วยนักเรียนนะคะ ก็คือคำว่า in ค่ะ นักเรียนดูคำว่า in in คืออะไรที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ in ถือว่าเป็น preposition ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ in on at ถ้าตามหลัง ตัวที่ต้องอยู่ตามหลัง in เนี่ยต้องเป็นคำนาม ต้องเป็นคำนาม ดังนั้นตัวที่นักเรียนควรจะตอบเนี่ยก็คือ fame fame นะไมตี้ผิดผิดนิดนึงไม่เป็นไรนะคะทุกคนแก้ค่ะตอบ fame หลัง in ต้องตามด้วยคำนามนะคะ ข้อนี้มีใครถูกบ้างไหมคะ มีใครถูกบ้างไหม อ่ากดยกมือมาก็ได้นะคุณครูจะได้รู้ อ่า มีคนกดยกมือมานะคะ บัญชิตาถูกต้อง ไมตี้กดร้องไห้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแก้ตัว เรื่องนี้เอ่อยากไหมมันก็ถือว่ายากนะ เพราะว่าสองตัวสองคำนี้เนี่ยมันความหมายไม่ได้ต่างกัน ดังนั้นนักเรียนคือต้องต้องต้องใช้ทักษะในการทำแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะ เอามาแปลหน่อย ฉันเนี่ยไม่สนใจในชื่อเสียง ไม่สนใจชื่อเสียงโด่งดังอะไรต่างๆ ฉันไม่สนใจจะมีชื่อเสียง ฉันเนี่ยไม่ต้องการจะให้คนทั้งโลกไม่ให้โลกรู้จักฉัน เออก็เลยไม่ได้สนใจในชื่อเสียงนะคะ ตอบคำว่า fame ไม่สนใจความมีชื่อเสียง ต่อไปสาม มีอาสาสมัครไหมคะ มีไหมกดส่งหัวใจมาซิ mini heart อะค่ะ ข้อสามข้อสามไม่ยากนะ
ไม่ง่ายค่ะ
อ่าได้คุณครูสุ่มเลยแล้วกันนะคะ วันนี้คุณครูอยากให้มาร์คตอบข้อสามค่ะ มาร์ควรพล เพราะว่าคุณครูเห็นพื้นหลังของมาร์คนะคะ ดังนั้นคุณครูจะให้มาร์คพูดค่ะ เอาใหญ่เลยนะคะ ห้องนี้นะคะ เอาใหญ่เลยนะคะ
Fireworks can be dangerous, so be careful when you are near them.
Near them มาร์คตอบ dangerous พูดซะเบาเชียว dangerous ถ้าคุณครูวงให้แปลว่าไงแปลว่ามันถูกแล้วนะคะ ตัวที่มาร์คตอบเนี่ยถูกแล้ว danger อันตรายเป็นคำนาม ส่วน dangerous
Hello?
เป็นอันตราย เป็น adjective ทำไมถึงตอบคำนี้คะ เพราะให้นักเรียนดูนี่ค่ะ มีอะไรอยู่ มี be อยู่ค่ะ มี be อยู่ ถือเปรียบเสมือนกับ verb to be นั่นเองใช่ไหมคะ หลังพวก verb to be ต้องเป็น adjective อันนี้คือยังไม่แปลความหมายเลยนะ fireworks คืออะไรลูก fireworks คืออะไร พลุใช่ไหม พวกพลุอะไรพวกเนี้ย พวกพลุเนี่ยสามารถเป็นอันตราย เป็นอันตราย สามารถที่จะเป็นอันตรายได้ ดังนั้น so be careful when you are near them ดังนั้นคุณเนี่ยควรระมัดระวังตอนที่คุณเข้าใกล้พวกมันนะคะ โอเค ก็ไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ มีไหมมีอาสาไหมกำลังเลื่อนดูอยู่ค่ะ ไม่มี ดังนั้นครูจะเรียกเองนะคะ วรดาค่ะ วรดาห้องหนึ่งอ่าตั้ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ก็ดีเหมือนกันนะคะครูจะได้รู้ว่าอยู่ห้องไหน วรดาห้องหนึ่งค่ะ เอ่อวรดาได้ไหมลูก ฟังคุณครูอยู่ไหมคะ Are you here? Hello วรดาอ่ะเพื่อนอาจจะไปห้องน้ำนะคะทุกคน เพื่อนอาจจะไปห้องน้ำถ้าอย่างนั้นครูเปลี่ยนเป็นคนที่เปิดเปิดกล้องได้ไหม
Hello, teacher.
เป็นเมียวจูค่ะ เมียวจู เมียวจูไม่ได้มีบทพูดมานานแล้วนะคะ ให้เมียวจูพูดหน่อยข้อที่สี่ค่ะ number four.
My brother really adventurous. He loves traveling to different places.
Can you say the meaning of the sentences? แปลได้ไหม ลองแปลให้เพื่อนฟังหน่อยสิ หนูตอบถูกแล้วนะ ถูกเลย ถูกต้องเลย มีใครตอบเหมือนเมียวจูบ้าง ถูกต้องค่ะ อ่ะ ลองแปลความหมายดูสิคะเมียวจูว่าเมียวจูแปลว่าอะไร <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ เอาแบบแรกก่อน แบบไม่ต้องไม่ต้องแปลความหมาย นักเรียนมีวิธีการดูโดยไม่ต้องแปลความหมายได้ด้วยนะ ก็คือ นักเรียนเห็นคำว่า really ไหมคะ really really เป็น part of speech ไหนในภาษาอังกฤษคะ เป็นอะไรเอ่ย really เป็นอะไรเอ่ย ถ้าทุกคนรู้คำนี้มันจะช่วยนักเรียนได้ <coughs> really เป็นเป็นอะไร เป็นคำอะไรนะ คำกริยาวิเศษใช่เป็น adverb really เป็น adverb หน้าที่ของ adverb ขยายได้สามตัวค่ะ ตัวอะไรบ้าง ขยาย verb ขยาย adjective แล้วก็ขยายตัวมันเอง ในที่นี้มีคำให้เลือกแค่สองคำก็คือคำนามกับคำ adjective ดังนั้นตัวที่นักเรียนควรเลือกก็คือ adjective ค่ะ เพราะว่า really มาขยาย adjective ใช่ไหม My brother's really adventurous. He's loved traveling to different places. พี่ของฉันเนี่ยชอบการประจนภัยจริงๆเลย เออ really เนี่ยมาขยายอันนี้นะคะ really adverb มาขยาย adjective อีกทีนึง ก็เลยตอบตัวนี้ได้เลยนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องแปลความหมายก็ได้ เขาเนี่ยไปเที่ยวในสถานที่ที่มันแตกต่างกันเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้าเป็นคิมแล้วกันค่ะ วันนี้คิมนั่งตัวตรงมาก คุณครูสงสัยว่าเป็นภาพที่คิมแปะไว้ที่กล้องหรือเปล่านะคะให้คิมให้คิมตอบ
ยังทำไม่เสร็จครับ
<laughs> เพื่อนก็มีความซื่อสัตย์นะคะ
คิดไม่ออกข้อนี้
ข้อนี้เพื่อนคิดไม่ออกจริง ๆนะคะ ทุกคนคือข้อนี้เพื่อนคิดไม่ออกจริง ๆ โอเค อาจจะยากนะคะแอนนี่โอเคแอนนี่แอนนี่มาข้อห้าหน่อยค่ะแอนนี่บอกว่าหนูอีกแล้วเหรอคะครูหนูจะคาบเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้พูดนะแต่ครูพูดเองอ่ะแอนนี่ข้อห้าหน่อย
ข้อห้า ข้อห้าตอบ
อืม
Can uh, anyone hear me?
Hazard hazardous.
ห้าสิบห้าสิบ
เขาพูดกับครูหรือเปล่าทุกคน อ๋อ อันนี้กำลังเลือกคำตอบอยู่ใช่ไหมคะ
Lord help me, oh my God.
ตอบอืม
สังเกตนี้ค่ะแอนนี่
อาซา
อ๋อ เพื่อนตอบ hazard สังเกตอะไรคะนักเรียน สังเกต article ค่ะ สังเกต a ค่ะ มี a อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่วยนักเรียนได้อีกนิดนึงนะคะ หลัง a ต้องเป็นอะไร เป็นคำนาม เป็นคำนาม The wet floor is a hazard. พื้นที่เปียกมันเป็นอันตราย พื้นที่เปียกมันเป็นอันตราย Someone might fall down. บางคนอาจจะหกล้มนะคะ โอเค ตอบ hazard ที่เป็นคำนามนะคะ เพราะว่าอยู่หลัง นี่ อยู่หลัง article a พื้นที่เปียกเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยค่ะคุณครูลืมแปลคำนี้ไปด้วย เป็นอันตรายต่อความปลอดภัย อ่ะแล้วข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วเร็วเดี๋ยวจะได้ปล่อยไปพักนะคะ สุดท้ายเป็นใครมีอาสาไหมคะ วันนี้ค่อนข้างเปิดกล้องน้อยนะคะ มีใครลูกที่ใครเอ่ยเขาตั้งชื่อว่าอะไร ไม่ได้ตั้งชื่อว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะคะเมื่อกี้งั้นไม่เอาอ่ะบัวมาค่ะ จบคอร์สด้วยบัวแล้วกันค่ะ อย่าลืมตั้งชื่อเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วลูกอ่ะบัวพร้อม ready let's go.
Uh, can I answer?
Some people use poison to kill mice and rats.
อือหือ บัวเลือก poison ที่เป็นคำนามนะคะ Some people use poison to kill mice and rats. อ่ะ อันดับแรกทำไมถึงเลือก poison ค่ะ มันเป็นคำนามใช่ไหม เขาบอกว่าผู้คนเนี่ย บางกลุ่มเนาะ ผู้คนเนี่ยจะใช้พิษเพื่อที่จะฆ่าหนูเอ๊ะข้างหลังมันก็ mice ก็แปลว่าหนู rat ก็แปลว่าหนู หนูสองแบบค่ะ ไม่เหมือนกันเนาะ mice ตัวนี้เป็นคำคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ มาจากคำว่าอะไรลูก mouse mouse ที่แปลว่าหนูใช่ไหม ถ้าหนูหลาย ๆ ตัวนะ เมาส์หลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น mice นะคะ เปลี่ยนรูป แล้วมันต่างกับ rat ยังไง ถ้า rat จะเป็นหนูที่แบบตัวใหญ่ๆ สกปรกสกปรกที่นักเรียนเห็นตามตลาดตามทุ่งนาอะไรแบบนี้ค่ะ ตามตลาดก็จะเป็น rat แต่ถ้า mouse จะเป็นหนูที่แบบตัวเล็กๆ ยังแบบยังดูแบบน่ารักยังพอจะเลี้ยงได้อยู่นะคะนั่นคือ mouse อันนี้คือความต่างของสองตัวนี้นะ ตอบ poison ที่เป็นคำนามค่ะเด็กๆอ่ะแก้ให้มันถูกต้องตามนี้นะคะ ในหนังสือของนักเรียน แก้ได้เลยสำหรับใครที่ผิดนะคะ โอเคได้นะ สรุปแล้ววันนี้ ทบทวนหน่อย suffix คืออะไร What is suffix? What is suffix? ขอหนึ่งคำหนึ่งคนอ่ะขอหนึ่งคนอธิบายคำว่า suffix คืออะไร แล้วเดี๋ยวจะปล่อยเลย suffix คืออะไรอ่ะใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านคะคุณครูจะได้ปล่อย เมียจูว่านั่งยิ้ม <laughs> เมียจูมาสิเมียจูมาเดี๋ยวเอาไหม suffix คืออะไรคะเด็กๆ เมื่อกี้ครูเพิ่งพูดไปตอน ต้นคาบเลย
Bro, what?
suffix คืออะไร คือคำที่ใช้เติมตรงไหน ได้ไหมคะ มีอาสาสมัครไหมคะ หรือเราจะนั่งรอจนถึงเวลาเรียนคาบถัดไปอ่ะเธอคอยยกมือใช่ไหมคะ เธอคอยยกมือหรือเปล่า <laughs> โอเคไม่ใช่นะคะไม่ใช่ อ่ะสรุปนะคะ suffix คือคำที่เราเอามาเติม ไม่ใช่คำสิตัวอักษรเป็นตัวอักษรที่เราเอามาเติมท้ายคำศัพท์ แล้วทำให้ความหมายมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ทำให้อะไรเปลี่ยนไปคะ suffix ทำให้อะไรเปลี่ยนไป หน้าที่ของคำเปลี่ยนไปค่ะ ในที่นี้เราเรียนตัว ous นะคะ ous เห็นไหม เติมท้ายคำทำให้คำนามกลายเป็น adjectives แค่นั้นค่ะ เดี๋ยววันหลังคุณครูค่อยเอา suffix ตัวอื่นมาสอนเพิ่มนะคะ แต่ว่าในหนังสือให้มาตัวเดียว โอเค แค่นี้ก็จำความหมายให้ได้ก่อนเนาะอ่ะมีคำถามไหมคะ Any questions? แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ See you tomorrow. Bye. นักเรียนไม่ต้องออกไปไหนนะครูไปเองครูจะไปเองนะคะ